สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าสวัสดีวันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้ครูมีนจะพาหนูไปลอกงานสองหน้านะคะอ่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลอกกันเลยค่ะ หน้านี้นะคะ จุดบรรทัดแรกให้หนูเขียนวันที่ วไม่หันอากาศนอวัน จอไม่หันอากาศนอ ทอรอกาลันจัน ทออีทีไม้เอกที่ วันจันทร์ที่ สิบสี่ กอุมกุม พออาพา พอไม่หันอากาศนอ ทอการันพัน กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดบรรทัดต่อไปให้หนูเขียนโจทย์นะคะ เอตออิมอเติม เอคอรอ อือองอเครื่องไม้เอกเครื่อง หอมออายอหมาย เติมเครื่องหมาย มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับนะคะ ทีนี้หนูมาเขียนข้อเลย ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดนะคะ มีเจ็ดข้อนะคะลูก ต่อไปให้หนูเอามือชี้ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเขียนเลขแปดสิบเจ็ด ข้อที่สอง ห้าสิบหก ข้อสาม สี่ลบสาม ข้อสี่ หกสิบนะคะ หอกหก สออิบสิบ หกสิบ ต่อไปข้อห้านะคะ ให้หนูเขียนเลขยี่สิบสามไทย ข้อหกให้หนูเขียนเจ็ดร้อยหนึ่ง อ่า เจ็ดร้อยเอ็ดนะคะ ข้อเจ็ด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อ่าทีนี้ อีกหนึ่งฝั่งนะคะลูก หลังขีดสีแดงนะคะ เอานิ้วกั้นแล้วให้หนูเขียน เก้าสิบเจ็ด ต่อไปข้อที่สองนะคะ หลังขีดสีแดงให้หนูเขียน เดี๋ยวนะลูก สี่ร้อยยี่สิบแปด ต่อไปข้อสาม ห้าลบสี่ ข้อสี่ สิบหก สออิบสิบ หอกหก สิบหก ข้อห้าให้หนูเขียนเลขสี่สิบสาม อ่า สี่สิบเจ็ดไทย ข้อหกก็คือเลขสามร้อยยี่สิบสี่ ข้อเจ็ดนะคะ ห้าสิบสาม หน้านี้ลอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดหน้าต่อไปเลย หน้านี้นะคะ จุดบรรทัดแรกให้หนูเขียนโจทย์ A ขอ E ยอนอเขียน A ปอไม้ติดคูนอเป็น A รอขอเลข อ อา อ อา อา รอบออิคอบิก เขียนเป็นเลขอาราบิกนะคะ แล้วหนูก็เขียนข้อเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีทั้งหมดสิบข้อนะคะ ต่อไปข้อที่หนึ่งให้หนูเขียนคำว่า A จอไม้ไต่คูดอเจ็ด ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ให้หนูเว้นด้วยนะคะลูกก่อนที่หนูจะเขียนเท่ากับนะ ต่อไปข้อสองเขียนคำว่าหอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่งตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ข้อสามเขียนคำว่าสออิบอสิบสออามอสามสิบสามตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ต่อไปข้อสี่เขียนคำว่าสออิบอสิบเอกออาเกาไม้โทเก้าสิบเก้าตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ต่อไปข้อห้าเขียนคำว่ายออียีไม้เอกยี่สออิบอสิบสอองอสองยี่สิบสองตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ต่อไปข้อหกเขียนคำว่ายออียีไม้เอกยี่สออิบอสิบหอกอหกยี่สิบหกตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ต่อไปข้อเจ็ดเขียนคำว่าสออามอสามสออิบอสิบเออไม้ไต่คูดอเอ็ดสามสิบเอ็ดตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ต่อไปข้อแปดเขียนคำว่าสออีสีไม้เอกสี่สออิบอสิบแอปอดอแปดสี่สิบแปดตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ต่อไปข้อเก้าเขียนคำว่า เอกออาเกาไม้โทเก้าสออิบอสิบหอกอหกเก้าสิบหกตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ และข้อสุดท้ายข้อสิบเขียนคำว่าหอกอหกสออิบอสิบสออีสี่ไม้เอกสี่หกสิบสี่แล้วตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆส่วนบรรทัดสุดท้ายนี้ให้หนูเขียนชื่อของหนูนะ เดี๋ยวเราเจอกันในช่วงเฉลยนะคะ